สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันแล้วกับ MadamThai ไกลบ้านจ้า มื้อนี้สาก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บกระเทียมป่าอยู่นอร์เวย์จ้า เอ่อทางโซนยุโรปนี่ก็มีกระเทียมป่าให้เก็บเนาะจ้าซึ่งโซนยุโรปหลายๆประเทศเขากระเทียมป่าเขาก็ออก ออกแต่โดนๆแล้วเนาะจ้ะออกจนว่าแก่กันหมดแล้วเนาะจ้ะแต่ว่าอยู่นอร์เวย์แถวบ้านที่สาอยู่นี่ กระเทียมป่าเพิ่งจะออกค่ะ ก็ออกกำลังกำลังงามพอดีจ้ะ มื้อนี้สาก็เลย ได้โอกาสพาเพื่อนๆไปเก็บไปดูกระเทียมป่ากันจ้ะ ค่ะสำหรับกระเทียมป่าเนาะจ้ะก็เฮ็ดได้หลายเมนูจ้ะบ่ว่าจะเอาไปผัดน้ำมันหอยทอดใส่ไข่ หรือว่าไปเฮ็ดส้มผักก็ได้เนาะจ้ะส้มผักไว้กินกับป่นก็แซ่บแซ่บจ้ะ อร่อยมากเลย แต่ว่ามื้อนี้สาสิเก็บกระเทียมป่าไปลองเฮ็ด กิมจิกะกิมจิกระเทียมป่าดูจ้ะเพราะว่าเอ่อ เคยเห็นเคยเห็นคนอื่นเขาเฮ็ดเนาะจ้ะมันเฮ็ดแล้วมันน่ากินเนาะจ้ะสาก็เลยจะลอง มาเอ่อก็จะลองทำกิมจิต้นกระเทียมป่าดูเนาะจ้ะ ตรงป่ากระเทียมนี่ที่สามาสิมาเก็บนี่ก็อยู่ใกล้กับท่าท่าเรือเนาะจ้ะก็เพื่อนๆก็สิเห็นทางหลังนี่เป็นท่าเรือเนาะจ้ะเห็นทะเลแล้วก็เรือจอดนะจ้ะ นี่สาก็จะให้เบิ่ง นี่จ้ะสวยงามมื้อนี้ก็อากาศกำลังดีจ้ะ อากาศดีมากๆเลย บ่หนาวปานใดจ้ะ ค่ะก็บ่เว้าอิหยังหลายเนาะจ้ะก็สิพาเพื่อนๆไปเก็บกระเทียมป่านำกันเนาะจ้ะตามมาดูเลยจ้า จ้าตอนนี้ก็เดินมาถึงป่ากระเทียมแล้วเนาะจ้ะโอ้ยดูจ้ะ ป่ากระเทียมเยอะแยะเลยจ้ะพี่น้องโอ้ยอ่อนซ่อนเนาะจ้ะ ต้นกระเทียมป่าอยู่อยู่นี่เนาะจ้ะมันก็จะ หอมเหมือนกระเทียมหรือว่า เหมือนไอ เหมือนต้นกุ้ยช่ายเนาะจ้ะ ซึ่งเฮาก็เอาไปเฮ็ด เฮ็ดขนมกุ้ยช่ายก็ได้จ้ะซึ่งสาก็ลืมบอกไปเนาะจ้ะว่าเฮ็ดขนมกุ้ยช่ายก็ได้ดูจ้ะ ป่ากระเทียมมีนอร์เวย์ ต้องปีนขึ้นไปจ้ะเพราะนอร์เวย์ทางมันบ่เรียบเนาะ ต้องปีนขึ้นขึ้นเนินไปเก็บ หาหม่องปีนก่อนจ้ะพี่น้อง เยอะมากๆเลยจ้ะพุ่นน่ะพูนเขียว สุดลูกหูลูกตาเลยจ้ะ ตรงพูนก็เป็นทะเลจ้ะ วิวทะเลก็สวยงามนะเนาะ อ๋อ ย จ้าตามไปเก็บกันเลยจ้าพี่น้อง ดูจ้า ต้นกระเทียมป่าก็กำลังอ่อนๆเลยจ้าพี่น้อง สากะสิค่อยๆเก็บเอานะจ้า ต้นอ่อนๆ กำลังพอเอาไปเฮ็ดกิมจิเนาะจ้า ต้นแก่หลายมันสีมันก็สีเหนียวเนาะจ้า นี่เก็บสิ ถ้ารอให้ใหญ่กว่านี้เราก็ เอาไปเฮ็ด เมนูอื่นเนาะจ้ะอันนี้เราก็ เก็บแบบนี้เก็บต้นอ่อนๆแบบนี้ไปเฮ็ดกิมจิ มันก็สิพอดี บ่เหนียวเนาะจ้ะ อืมนี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งต้น ดอกก็เริ่มออกแล้วจ้ะ นี่มีดอกพร้อม ดอกกระเทียม เก็บ เอาตะกร้ามาใส่จ้ะพี่น้องนี่ตะกร้าเฮา เก็บแล้วใส่ตะกร้า เยอะมากๆเลยพุ่นน่ะ กระเทียมป่ากำลังงามเลยจ้ะ เนื้อจ้ะ จ้าตอนนี้ก็เก็บกระเทียมป่าเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเฮาก็สิเอากระเทียมป่ากลับบ้านไปเฮ็ดกิมจิกระเทียมป่ากันเนาะจ้า ไป เฮ็ดเอ่อกิมจิกินกับหมูปิ้งหรือหมูต้มเมนูอาหารเกาหลีเนาะจ้าสาชอบกินอาหารเกาหลีเนาะจ้าชอบกินกิมจิ ก็มื้อนี้ก็สิได้ลองกินกิมจิกระเทียมป่าเป็นครั้งแรกกันจ้าจ้ากลับบ้านไปเฮ็ดกระเทียมไปเฮ็ดกิมจิกระเทียมป่ากันเนาะจ้า ค่ะตอนนี้สาก็กลับมาถึงบ้านแล้วเนาะจ้ะก็สาก็จะล้างกระเทียมป่าจ้ะล้างกระเทียมป่าทำความสะอาดเพื่อเตรียมที่จะทำ กิมจิกระเทียมป่ากันจ้า หลังจากที่เฮาล้างกระเทียมป่าเสร็จแล้วเนาะจ้ะเฮาก็สิต้องแช่กระเทียมป่าในน้ำเกลือหนึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะ แช่ลงไปเลยจ้ะ จ้ะ แช่ไว้หนึ่งชั่วโมงนะจ๊ะเราถึงจะเอากระเทียมป่าไปปรุงเครื่องได้จ้ะ ก็หลังจากที่เราแช่กระเทียมป่าในน้ำเกลือหนึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วนะจ๊ะเราก็ล้างล้างน้ำเกลือออกสองน้ำนะจ๊ะนี่เราก็จะมาถึงขั้นตอนการทำกิมจิกันแล้วนะจ๊ะ ส่วนผสมของการทำกิมจิมื้อนี้นะจ๊ะก็จะมีน้ำเชื่อมจ้ะ ใส่น้ำเชื่อมไปได้จ้ะ น้ำเชื่อม แล้วก็ พริกเกาหลีจ้ะ สาก็จะใส่พริกป่นไทยนำนะจ้ะเพราะว่าสาอยากให้มีความเผ็ดนิดหน่อยจ้ะก็กะประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ แล้วก็งาขาวจ้ะ งาขาว แล้วก็น้ำปลาไอ้น้ำปลาร้าปรุงรสปรุงสุกแล้วเนาะจ้ะ เทไปเลยจ้ะ ก็สาก็มีซอสทำกิมจิ ไว้ติดครัวอยู่แล้วนะจ๊ะสาก็จะใส่ผสมลงไปนิดหน่อยนะจ๊ะ ถ้าใครบ่มี ซอสกิมจิสำเร็จตัวนี้ก็บ่ต้องใส่เนาะจ้ะแต่ว่าพอดีสามีมีอยู่ติดบ้านอยู่แล้วสาก็ ก็เลยใส่จ้ะ เพื่อสิได้บ่ ถิ่มของเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่ผงรสดีจ้ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะจ้ะ มื้อนี้กระเทียมป่าของสาก็ประมาณ โลนึงได้จ้ะ ก็สิผสมเครื่องปรุงนิดหน่อย ก็ ส่วนผสมเราก็กะเอานะจ๊ะให้ ให้มันพอดีกันกับกระเทียมป่าของเราที่เราสิทำกิมจินะจ๊ะ ชิมรสชาติอีกรอบ อืมรสชาติอร่อยมากจ้ะ สาสิใส่งาอีกจักหน่อยนึงนะจ๊ะ ใส่งาคน เสร็จแล้วจ้าได้ตัวซอสกิมจิแล้วเนาะจ้ะ เราก็ใส่ กระเทียมป่าลงไปได้นะจ๊ะไปคน เข้าเข้ากันนะจ๊ะ ขออนุญาตใส่มือคลุกเลยเนาะจ้ะคือล้างมือแล้วเรียบร้อยจ้ะบ่เป็นหยัง เราเฮ็ดกินเองเนาะจ้ะบ่ต้องใส่ถุงมือ อื้อหือ หอมกระเทียมป่ามากๆเลยค่ะ สาชิมรสชาติแล้วชิมรสชาติซอสกิมจิแล้ว อร่อยมากๆเลย เสร็จแล้วจ้ะตัวซอสเข้ากับกระเทียมป่าดีแล้วเนาะจ้ะสากะสิเตรียมใส่ใส่กล่องภาชนะเนาะจ้ะ อยู่นอร์เวย์มันอากาศยังเย็นๆเนาะจ้ะสาก็สิบ่เอาไปใส่ตู้เย็นเนาะจ้ะสาก็สิตั้งไว้อุณหภูมิห้องเลยจ้ะ จ้ะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปใส่กล่องกันจ้ะ จ้า เรียงใส่กล่องไว้เลยเนาะจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดเป็นโลเลย เฮ็ดไว้ได้กิน ได้กินโดนเลยจ้ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้การทำกิมจิกระเทียมป่าของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สีสันหน้าตาสวยงามเลยจ้ะค่ะสาก็สิ ทิ้งไว้ค้างคืนเนาะจ้ะเพื่อให้กิมจินั่นมันเปรี้ยวหรือมันส้มนะจ๊ะเฮาถึงจะเอามากินได้จ้ะ สาก็สิเอาไว้กินกับหมูย่างหรือหมูต้มอาหารสไตล์เกาหลีเนาะจ้ะ ซึ่งสาชอบกินอาหารเกาหลีพวกปิ้งย่างกับกิมจินะจ๊ะ ค่ะเป็นจังไดกันบ้างเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้สาพาเพื่อนๆไปเก็บกระเทียมป่าแล้วก็พาเพื่อนๆมาทำกิมจิกระเทียมป่ากันจ้ะก็หวังว่าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้แล้วก็ที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้จากการทำเอ่อ กิมเอ่อทำกิมจิกระเทียมป่าของสานะจ๊ะสูตรการทำกิมจิกระเทียมป่าของสามื้อนี้สาก็ได้สูตรมาจากน้องซ้อเอ่อซอสะใภ้เกาหลีเนาะจ้ะแต่ว่าสาก็ดัดแปลงดัดแปลง เอ่อให้มันเข้ากับ สูตรของสาด้วยจ้ะซึ่งสาที่ชอบกินเผ็ดสาก็ใส่ พริกผงลงไปเนาะจ้ะพริกพริกป่นไทยเฮานี่ล่ะจ้ะ ค่ะก็สำหรับมื้อนี้สาก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะหวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนสิชอบคลิปนี้นะจ้ะสาก็ฝากพี่ฝากน้องฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MadamThai ไกลบ้านกันไปโดนๆนะจ้ะ ค่ะมื้อนี้สาก็ขอลาไปเพียงไปแต่เพียงเท่านี้นะจ้ะสวัสดีจ้า ติดตามกันคลิปหน้าต่อไปด้วยจ้า